ปกป้องเบลล่าราณี หลังชาวเน็ตแห่แสดงความเห็นต่างสาดข้อความแย้งแซบเรียกว่าโพสต์เดียวทำสะเทือนจริงๆสำหรับนางเอกดังเบลล่าราณีแคมเปญที่ออกมาโพสต์ข้อความภาพในอินสตาแกรมทำให้คนเห็นต่างเข้ามาแสดงความเห็นขณะที่องครักษ์พิทักษ์เบลล่าออกโรงหวดกลับแทนจนเกิดการโต้แย้งขึ้นแบบไฟลุกงานนี้นางเอกดังขอไปต่อด้วยโพสต์สวยๆถัดมาเรื่องความเห็นมุมมองโต้แย้งที่แตกต่างกันนั้นมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องในช่องทางโซเชียลของคนบันเทิงล่าสุดมาเกิดขึ้นกับนางเอกชื่อดังเบลล่าราณีแคมเปญกับการโพสต์ภาพและข้อความในอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามกว่า 7 ล้านรายซึ่งชาวเน็ตในอินสตาแกรมบางส่วนเข้ามาแสดงความเห็นแซะมองต่างออกไปในขณะที่ชาวเน็ตหลายรายก็เข้ามาออกโรงปกป้องนางเอกสาวจนเกิดการสาดโต้ข้อความขึ้นระหว่างชาวเน็ตกันเองสำหรับเนื้อหาการโต้แย้งที่เกิดขึ้นอินสตาแกรมของนางเอกสาวมากความสามารถเบลล่าราณีนั้นมีหลากหลายเนื้อหาที่ออกโรงปกป้องนางเอกดังอาทิคนที่ไม่ชอบก็ไม่ควรเข้ามาเม้นมาดูนะไม่ควรเข้ามาแสดงความรู้สึกของตัวเองในที่ของคนอื่นและบังคับคนอื่นให้รู้สึกแบบตัวเองมันไม่ใช่นะมาด่าเขาในบ้านของเขาใช่หรอน้องก็ลงประจำทุกปีไม่เห็นจะแปลกแยกแยะให้ออกอย่าเหมารวมกับทุกเรื่องเราก็รักร.9แต่เราไม่ชอบรัฐบาลถ้าคนที่ติดตามเบลจริงจะรู้ว่าเบลลงตลอดเดี๋ยววันที่5 ธันวาก็เห็นอีกเป็นเรื่องปกติคนรอบข้างเรามีแบบนี้อีกเยอะแต่เขาไม่เอารัฐบาลกับปัจจุบันตราบใดที่เบลไม่ได้ออกมาสนับสนุนรัฐบาลกับปัจจุบันนี้เราก็ยังโอเคและรอดูผลงานอยู่เพราะนางเก่งถ้าเราไม่แยกแยะป่านนี้เราคงเกลียดคนรอบข้างเราแล้วล่ะเป็นต้นโดยข้อมูลอีกด้านที่ออกมาแซะมาแซวจนเกิดการปกป้องนางเอกดังเบลล่าราณีตามข้อความข้างต้นนั้นมีเนื้อหาอาทิเฮ้อว้าบูด bye bye ครับพี่เบลลาก่อนโอ้ไม่เบลล่าของหนูพร้อมกับอีโมจิภาพต่างๆเป็นต้นแต่นั่นก็เป็นส่วนน้อยกว่าชาวเน็ตที่ออกมาชื่นชมนางเอกดังและปกป้องเธอและแม้ว่าจะเกิดการแสดงความเห็นด้วยและเห็นต่างนับพันข้อความในโพสต์ของนางเอกดังแต่ทว่าเบลล่าก็ลอยตัวเหนือดราม่าเคลื่อนไหวต่อด้วยการโพสต์ถัดไปกับชุดสีขาวและข้อความว่า expect nothing appreciate everything.